สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืน วันจันทร์ที่ 10 นะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนตกฟ้าร้องนะครับพอดีผมรอมาสักพักแล้วก็ยังไม่หยุดครับ วันนี้ฝนตก 10 รอบครับ <laughs> โอ้ฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่อาจจะยินเสียงดังๆหน่อยนะครับไงตั้งใจฟังหน่อยแล้วกันครับ โอเคครับรัสเซียรอบแรกก็มาเบาไปก่อนแล้วกันครับรัสเซียเปิดที่ลบครับ67908ครับ67908นะครับ ตอนนี้ผมคิดก็ยังอยู่ลบนะครับ เลยคิดที่ลบนะครับ ก็จากตัวเปิดที่ผมเล็งไว้ผมคิดว่า น่าจะท้าย 7 ท้าย 0 หรือไม่ก็ปิดตามตัวเปิดคือท้าย 8 ท้าย 9 ท้าย 9 ท้าย 8 นะครับ ก็วันนี้ชอบตัวเปิดครับเขาวิ่งจัด 8 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 หน้ามีหน้ามานะครับ 8 อะไรขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับ 18 1869 ตกไม่ได้เหือดเลยครับตอนแรกว่าแดดออกตอนเย็นเหมือนฟ้าจะเปิดสักพักมาเปรี้ยงอย่างนี้แหละ7809อ๋อขอประทานโทษครับเด่นสุด9 89แล้วก็49ครับ เนาะร้อยมัด8ครับ9มากับ8 8มากับ9นะครับถ้ามาท้าย7ท้าย0หรือมาความน่าจะเป็นอื่นขอไปแล้วกันครับ3ตัวครับ818 811 869 87 878 877 809 889 899แล้วก็849ครับรัสเซียได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม